ครับขั้นตอนต่อไปคือการ Connect คอมพิวเตอร์กับ PLC นะครับ ก็ไปที่ Connect จะได้หน้า Connect ไปที่ CD USB เพื่อเลือกพอร์ต จากคอมพิวเตอร์ติดต่อกับ PLC พอร์ต COM ตรงนี้ เราจะรู้ได้ไงว่าต้องใช้ COM 4เราต้องเข้าไปที่ Device Manager นะครับนี่ครับ Device Manager นี่ครับพอร์ต COM ติ๊กเข้าไปดู COM 4ครับพอร์ต COM 4แล้วก็มาเลือก COM 4ครับ COM 4แล้วก็ speed ความเร็วที่ 9,600เสร็จแล้วโอเค Test Connection ครับถ้า Connect ถูกต้องก็จะขึ้น ตัว PLC ที่เราเลือกไว้ครับ โอเค แล้วก็มาโอเคอีกที ครับ Connect เสร็จแล้ว โปรแกรมของเราก็พร้อมเขียนลง PLC เลือกที่ออนไลน์ Write to PLC พารามิเตอร์โปรแกรม Active Year ครับ โปรแกรมเริ่ม Write to PLC RS 232ทำงาน ตรงนี้จะใช้เวลา นานนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าคอมสเปคต่ำ 100% close close ครับ ทีนี้เราลองมา test ไฟกระพริบเราดูนะครับ ไฟกระพริบที่เรา Line to PLC เรียบร้อย กดสวิตช์ ครับ ไฟกระพริบที่ 2 วิ เราตั้ง timer ไว้ที่ 2 วิ กด stop โอเคครับ ถูกใจกดหัวใจกดไลค์ กดติดตาม ได้เลยนะครับ